เริบได้หมอก็ถึงให้มาไง แล้วถ้าเราแน่ใจ ไม่เครียดเราก็ไม่จำเป็นต้องกินแต่ถ้าเครียดก็จำเป็นกินก็กิน SLE ถ้าเครียดเนี่ย ส่วนมากผมสังเกตนะ มักจะมีมือสั่นน้อยๆมีเหงื่อออกที่ฝ่ามือมีเหงื่อออกที่รักแร้อันนี้เครียดเอาสักเม็ดหนึ่งได้ครับที่หมอก็ให้มานะไม่ใช่ไปเที่ยวซื้อเอง ใช่ไหม แต่แล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่มีละ ก็ทำใจ ให้สบายเราไม่ได้เป็นคนป่วย เราก็กินยาแต่ว่า เดี๋ยวก็บอกอุ้ยรำคาญต้องกินยาตลอดชีวิต เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ที่ต้องกินยาตลอดชีวิตมีมาก เบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไต พวกนี้กินยาตลอดชีวิตทั้งนั้นแหละ แล้วมีอีกพวกหนึ่งท่านทราบไหม พวกนี้ก็กินยาตลอดชีวิต พวกไหน พวกมีเงินมากเกินไปไงเศรษฐีอ่ะ เคยเห็นเศรษฐีไหม เคยไปเที่ยวกับเศรษฐีไหม หรือเวลากินข้าวแล้วชำเลืองไปข้างๆโต๊ะเศรษฐีอ่ะ เห็นไหม พอกินหูฉลามเสร็จปุ๊บเอายามาตั้งเลยโอ้โหเป็นตลับตลับ 5-6 ตลับเลยวางมาเป็นแถวเลยอะไรครับ ไอ้ที่พวกขายตรงไปบอกให้กินอ่ะเศรษฐีซื้อกินหมดอ่ะ น้ำมันปลากระเทียมเม็ดนะเดี๋ยวเขากินนะน้ำมันปลากระเทียมเม็ดวิตามินซีวิตามินอีซีลีเนียมโครเมียม เนาะ อะไรอีกอ่ะโอ้แปะกล้วย แปะกล้วยนะไอ้ แปะกล้วยเดี๋ยวเรียกแปะกล้วยไม่ซื้อหรอกต้องเรียกกิงโก้กิงโก้ อย่างเงี้ยกิน เนี่ยทั้งหมดก็8 เม็ด 1 กรัมเลยนะเนี่ย พวกนี้ก็กินตลอดชีวิตเพราะเชื่อว่ากินแล้วดีเป็นหนุ่มเป็นสาวไง แล้วพวกเรากินไหมไม่ได้กินแล้วเป็นไรไหมไม่เห็นเป็นนะแต่พูดแล้วอย่าเดี๋ยวบาปกรรมผมกินนะผมกินโคเอนไซม์ Q10 นะกินกระเทียม กิน น้ำมันปลากินเลซิทินนะก็กิน6 เม็ดเหมือนกันนะแสดงว่าเริ่มจะ มีกระตังแล้วเนี่ยหมอสุวัฒน์เนี่ย <laughs> ทำไมกิน65แล้วปีนี้65แล้ว เมื่อวานนี้ไปโคราชมีคนไข้โทรมาถาม ผมเป็นโรคหรือเปล่าครับเดี๋ยวนี้อ่อนเพลียมากเลยเดี๋ยวนี้อ่อนเพลีย สมัยก่อนไม่เคยเป็นเลยผมถามไปอายุเท่าไหร่ครับ64อุ้ยน้องผมปีเดียว แล้วไงครับสมัยก่อน นี่ตอนผม55นะ ขึ้นสะพานมิตรภาพนะไม่หอบเลยขึ้นลงสบายมากเลยเดี๋ยวนี้ขึ้นสะพานมิตรภาพนะต้องค่อยๆเดินแล้วหอบไอ้สะพานลอยข้ามมิตรภาพผมบอกเมื่อกี้นี้ผมข้ามมาผมหอบหนักกว่าอีกเพราะว่าวันนี้เป็นไข้หวัด นะ โอ้ยเรา64 65แล้วข้ามสะพาน ข้ามถนนมิตรภาพเนี่ยโอ้โหมันเท่ากับตึกเกือบ3ชั้นแล้วไอ้สะพานเนี่ยมันสูงปิดลิดเลยเนี่ย เดินขึ้นไปถึงหอบเลยครับ พอเดินข้ามมาเนี่ยก็เริ่มจะหายหอบลงสะพานยังหอบเลยครับ เพราะสะพานมันชันเราก็ต้องเอาขาจิกจิกมันอะออกแรง ก็หอบอีกเห็นไหมแล้วถามว่า เขาก็ถามผมแล้วทำไง ก็วันนี้หอบก็รู้เลยว่าอยากได้แรงต้องออกแรงเดี๋ยวเย็นนี้ไปเดินเลยวันละ20 นาที แล้วอีกผมก็บอกว่าแล้วอีก3 เดือนโทรมานะว่าหายหอบอย่างเดี๋ยวเดินพร้อมกันวันนี้ผมก็จะเดิน อย่างนี้ครับเราจะวัดว่า เราจะแบบว่าสมัยก่อนสมัยผมเป็นหนุ่มๆผมเป็นอย่างนี้แล้วมาเทียบมาสมัยนี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่ป่วยหรอก มันก็เป็นไปตามสังขาร แต่เราไม่อยากให้สังขารมันเสื่อมมากเกินไป ก็มาทฤษฎีเดิม อยากมีแรงต้องออกแรงถ้าไม่ออกแรงมันก็ไม่มีแรงก็ต้องออก แล้วก็มาอันเก่าเลยครับสูตรชมรมคนรักสุขภาพ79อนะสูตรประจำอย่าเบื่อผมพูดให้จำแล้วทำให้ได้ด้วย รับประทานข้าวกล้องวันละ5ทัพพีดื่มน้ำวันละ8แก้วเดินออกกำลังกายวันละ20 นาที นะครับ ออกกำลังกาย1 2 3 4หายใจเข้าพุงป่อง5 6กั้นหายใจ7 8 9 10หายใจออกพุงแฟบ เดี๋ยวพบกับญี่ปุ่นวันละคำกับเด็กชายไข่ วันนี้สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ ญี่ปุ่นวันละคำกับเด็กชายไข่วันนี้ เสนอคำว่า วันนี้เสนอคำว่า ขอ เป็นคำถามนะครับ ให้เวลาคิด10 วิ คำใบ้ สามเหลี่ยม มีของสามเหลี่ยมกับแฮมกับ ชีสประกบกันชอบขายที่เซเว่นครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วันนี้ เสนอคำว่าแซนด์วิช แซนด์วิช พูดตามผมช้าๆนะครับแซนด์วิชแซนด์วิชนะครับแปลว่าแซนด์วิชนะครับ สวัสดีครับ